นักธุรกิจที่เพิ่งเริ่มทำถามผมเยอะมากว่าทำยังไงถึงจะทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสบความสำเร็จได้เร็ว แต่สำหรับผมแทนที่จะทำธุรกิจยังไงให้สำเร็จเร็ว เราจะต้องรู้อย่างชัดเจนก่อนว่าทำไมหากทำไม่สำเร็จแล้ว ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ซึ่งผมคิดว่าข้อนี้สำคัญกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า ต่อการทำธุรกิจนี้เลยครับ สวัสดีครับ ชายผู้มากไปด้วยอดีต Imperial Master ลีด็อกอูครับ ทำไมถ้าทำไม่สำเร็จแล้วถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ข้อแรกคือ absolute quality absolute price ครับ ถ้าคุณภาพดีอย่างกับฟ้าราคาอย่างกับเหว ผู้บริโภคก็จะกรูเข้ามา ถ้าพวกเขาซื้อซ้ำหลงรักสินค้าแล้วล่ะก็ เขาก็เริ่มตัดสินใจทำธุรกิจครับ ดังนั้นแค่คุณส่งต่อสินค้าให้ดี ก็จะเกิดนักธุรกิจครับ ในอดีตผมเปลี่ยนบริษัทย้ายไปมา 5 ที่ตลอด 17 ปี ผมทำธุรกิจแต่สุดท้ายก็กลายเป็นคนติดแบล็คลิสต์ไปนอนอยู่ในบ้านเรือนกระจก รถลูกชายโดนยึดอีก ให้ลูกรับผิดชอบค่าปรับและภาษีทรัพย์สินตลอด 10 ปีนะครับ แล้วยังยืมค่าเทอมจากลูกแถมไม่คืนด้วยทำให้ลูกเรียนไม่จบ ผมเคยเป็นพ่อที่แย่ขนาดนั้นเลยครับ มันไม่ใช่เพราะผมไม่ตั้งใจทำธุรกิจ ไม่ร้อนเงิน หรือไม่อดทนหรอกนะครับ แต่เพราะคนไม่กลับมาซื้อสินค้าเหล่านั้นซ้ำ สุดท้ายผมจึงกลายเป็นคนล้มเหลวครับ ธุรกิจขายตรงเกาหลีที่ลงทะเบียนกับคณะกรรมการการค้ายุติธรรม มีประมาณ 130 บริษัทครับ แต่ในบรรดาบริษัทเหล่านั้น แทบจะไม่ค่อยมีผู้สำเร็จเลยครับ ถ้าซื้อสินค้าดีในราคาแพงแล้วได้ค่าคอมมิชชั่น ต้องซื้อแพงถึงจะได้ค่าคอม สุดท้ายก็เลยขาดทุนครับ จะใส่เสื้อให้สวยก็ต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก แต่เพราะกระดุมเม็ดแรกมันติดผิดไปแล้ว แม้จะทำไป 10 ปี 17 ปีผลลัพธ์มันเลยไม่ดีขึ้นครับ ตอนที่ผมรู้จักอะโทมี่ครั้งแรก ตอนนั้นมีสินค้าแค่ 2 ชนิด ไม่มีแคตตาล็อก ไม่มีเว็บไซต์ ไปสำนักงานใหญ่ก็ไม่มีป้ายบริษัท แต่เขียนว่าสำนักงานใหญ่อะโทมี่บน A4 แปะไว้ พอผมเห็นแบบนั้นแล้วรู้สึกโลกทั้งใบพังลงเลยนะครับ แต่สมมติว่าถ้าผมไม่ไปเยี่ยมชมโครมามาเป็นเวลา 6 ปีแล้วนะครับ ผมก็คงไม่เริ่มทำอะโทมี่ครับ สกินแคร์พื้นฐานของบริษัท H เขาขายประมาณ 3,000 บาท แต่อะโทมี่ขายประมาณ 500 บาทครับ ผมเคยขายบีบีครีมประมาณ 1,500 บาท แต่ที่นี่ขาย 200 กว่าบาท ตอนนั้นผมมั่นใจเลยครับว่าแค่เอาสกินแคร์พื้นฐานนี้ไปขาย คงสำเร็จได้แน่ เพราะผมเกิดความมั่นใจ ผมไม่มองข้างหลัง ยื่นใบลาออกแล้วเลือกทำธุรกิจนี้เลยครับ ถ้าเข้าเว็บไซต์ของบริษัทเรา ก็จะมีเรื่องราวความสำเร็จของ Diamond Sharon Rose Star Royal Crown และ Imperial ถ้าลองฟังดูแล้วเรื่องแทบจะเหมือนกัน 99% เลยครับ ส่วนใหญ่จะบอกว่าฉันไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมาขายตรง แต่พอลองใช้สกินแคร์ยาสีฟัน พอได้ลองกินเฮโมฮิมและประทับใจจึงเริ่มทำธุรกิจครับ สุดท้ายแล้วสินค้าจะสร้างนักธุรกิจให้เราเองนะครับ ดังนั้นถ้าหากธุรกิจของพวกคุณกำลังไปได้ไม่ค่อยดี หรือไม่มีนักธุรกิจเกิดขึ้น ให้ลองคิดว่าเรามีความประทับใจในสินค้า หรือเราพูดบอกให้เขาลองจากความประทับใจของเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าลองกลับไปทบทวนคุณจะได้คำตอบ เหตุผลข้อที่2ที่หากทำให้สำเร็จคือปาฏิหาริย์คือการไม่มีค่าแรกเข้าและค่ารักษายอดรายเดือน ช่วงแรกที่ทำธุรกิจ เวลาที่ผมได้ยินคำว่าอะโทมี่ผมคิดเลยว่า โอ้ มีนักต้มตุ๋นเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เครือข่ายเกาหลี เพิ่มอีกที่แล้วสินะ ผมไปงานสัมมนาแบบไม่คาดหวังอะไรเลยครับ วันแรกการบรรยายเป้าหมายการบริหาร ศูนย์กลางกระจายสินค้า พอจบการบรรยายชีวิตที่สมดุล ผมก็บอกว่าจะกลับบ้าน ผมบอกว่าผมไม่เชื่อ แต่ถ้าท่านนั้นไปส่งผมที่บ้านตั้งแต่คืนนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับอะโทมี่คงจบลงตรงนั้น วันต่อไปพอไปฟังการบรรยาย โอ้โห ท่านพูดเก่งกว่าผมที่ทำงานมา 17 ปีอีก ผมก็เลยถามท่านประธานครับว่าทำเครือข่ายบริษัทไหนมาครับ ท่านก็ตอบผมมาสรุปได้ว่าท่านประธานตอนนั้นเป็นคนติดแบล็คลิสต์อาศัยอยู่ห้องเช่าเดือนละ 13,000 บาทที่ควาชอน พอท่านพูดแบบนั้น ความรู้สึกข้างในผมมันเอ่อล้นขึ้นมาเลย เพราะส่วนใหญ่ CEO บริษัทขายตรงคือเศรษฐีนะครับ ไม่ก็สำเร็จจากการทำเครือข่ายแล้วรับโอนบริษัทมาบริหาร และคนเหล่านั้นทุกคนก็สร้างกฎค่าแรกเข้าค่ารักษายอด เป็นการทำตลาดแบบสูบเลือดสูบเนื้อครับ แต่นี่คนติดแบล็คลิสต์แท้ๆแต่ไม่เอาค่าแรกเข้าค่ารักษายอด ถ้านี่เป็นเรื่องจริง คนคนนี้ต่อไป ในอนาคตก็คงไม่เพิ่มราคาสินค้า หรือตั้งค่าแรกเข้าค่ารักษายอดขึ้นมาแน่ ผมเกิดความมั่นใจขึ้นมา โอ้แต่เป็นแบบนี้เราก็น่าจะสำเร็จได้ ผมเกิดความมั่นใจขึ้นมาเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีค่าแรกเข้าก็ไม่มียอดขายครับ ไม่มีค่ารักษายอดก็จะไม่มียอดขายครับ บริษัทเราถ้าดูแล้ว เพราะไม่มีค่าแรกเข้า ค่ารักษายอดเลยต้องไปสู้กันที่ตัวสินค้าครับ จะอยู่รอดได้ด้วยผู้บริโภคครับ ที่ผมรู้คือกว่าท่านประธานจะทำป้ายบริษัท ใช้เวลา 5 ปีครับ ท่านอดทนฝ่าฟันมาครับ ตอนนี้อะโทมี่เวลาสมัครสมาชิก ต่อให้ไม่มีค่าแรกเข้า ก็ขอลายเซ็นยากครับทำไมน่ะเหรอครับ เพราะภาพลักษณ์ทางสังคมไม่ดี หากต้องซื้อสินค้า 30,000 60,000 ถึงจะสมัครได้ อาจจะมีบางคนมาสมัครครับ แต่จะไม่เกิดการสมัครแบบไม่จำกัดชั้นลึก การสะสมแบบไม่มีขีดจำกัดก็ยาก เมื่อไม่กี่วันที่แล้วมีคนที่เคยทำบริษัท S มาทำกับเรา เขาบอกว่าเมื่อก่อนค่ารักษายอดแค่ 3,000 บาท แต่ก็ลำบากมากแล้ว ทำงานแต่ก็ต้องจ่ายเงิน และยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ ถ้า partner เพิ่ม 10 คนหรือหลายๆคน จาก 3,000 ก็เพิ่มเป็น 30,000 60,000 บาท แต่พอตัดค่าแรกเข้าค่ารักษายอดออก การไม่จำกัดชั้นลึก การสะสมไม่มีที่สิ้นสุดจึงเป็นไปได้ครับพอไม่จำกัดชั้นลึกสะสมไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ในทีมงานก็จะมีคนที่เก่งกว่าเราเกิดขึ้น ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม คนที่บรรยายเก่งกว่าเรา คนที่ขายสินค้าเก่งกว่าเรา คนที่มี connection คนที่เคยทำขายตรงมาก่อน คนที่นิสัยดีมากๆ หรืออื่นๆ จะมีคนเหล่านี้เข้ามาครับ เพราะเราไม่เก็บค่าแรกเข้าทำให้ยอดขายของเขามาถึงเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าทำอะโทมี่แล้วไม่สำเร็จมันก็เป็นปาฏิหาริย์แล้วครับ ช่วงนี้เวลาผมจัด Zoom meeting ผมจะพูดแบบนี้ตลอดครับ ตอนทักทายผมจะให้เวลาคุยกับคนข้างๆว่าทำไมทำอะโทมี่ไม่สำเร็จ หรือว่าเป็นปาฏิหาริย์ ใน Zoom meeting เวลาผมถามชารอนโรสตาร์ไม่มีใครตอบได้อย่างชัดเจนเลยครับ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเวลาลงพื้นที่จริงจะเอาอะไรไปอธิบายลูกค้าครับ ตอนที่เราแนะนำธุรกิจกับลูกค้านั้น ไม่ใช่การอธิบายว่าทำอย่างไร แต่ต้องอธิบายให้แน่ชัดว่าทำไมต้องทำเมื่อเขารับรู้เข้าใจแล้วก็จะเกิดการทำซ้ำไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ ถ้าเราไม่อธิบายว่าทำไมต้องทำธุรกิจให้ชัดเจน ธุรกิจจะไปต่อได้ยังไง แม้เราจะมีความสามารถแค่ 1% แต่เพราะมันไม่จำกัดชั้นลึก ถ้าเจอคนเก่งแค่ 1% จำนวน100 คน มันก็รวมเป็น 100% แล้วครับ จะเกิดการต่อลงไปโดยไม่จำกัดชั้นลึกได้ ก็จะต้องไม่มีค่าแรกเข้า ค่ารักษายอด ซึ่งเราต้องส่งต่อข้อมูลนี้ให้ชัดเจน ต้องย้ำตัวเองอยู่เสมอให้เกิดการทำซ้ำต่อไป คำที่ผมชอบ อยู่ในหนังสือความเชื่อพลังมหัศจรรย์ในจิตใต้สำนึกของคุณครับ มนต์แห่งความศรัทธาจะกลายเป็นความจริง ถ้าทุกคนมีความศรัทธาว่า ถ้าไม่สำเร็จกับอะโทมี่คือปาฏิหาริย์แล้ว มันจะกลายเป็นจริงและพาคุณไปสู่การเป็น Imperial Master นั่นเองนะครับ ถ้าทำอะโทมี่ไม่สำเร็จคือปาฏิหาริย์ครับ